ยฮ <Hi> everyone ของเยอะมาก โอ้ยโกอดคนดูเก้าพันโอ้ยโอยโกอดตกใจสวัสดีครับไฟมันแรงไปไหมอะ่ะอันนี้เป็นเส้นอะไรอ๋อผมดูว่าเส้นอะไร โหคนดูหมื่นนึงพระเจ้าไฮเอ y o n e ดีใจแต่เก็บอาการขอเก็บอาการนดดนึงไม่เคยคนดูไลฟ์ถึงหมื่นทำตัวไม่ถูกอะโอเคไฮซินจ่าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฝรั่งที่ไหน <laughs> คือตอนนี้คือผมแบบคือเออคือร้านคือเจนไปย้อมมาใช่ไหมฮะแล้วแบบมันติดเขียวเจนก็เลยต้องสระแบบยาสระผมปกติก่อนให้สีเขียวมันออกเพื่อที่จะให้เหลืองมันขึ้นมาพอเหลืองมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บค่อยไปสระน้ํายาม่วงถูกไหม ทรงผมหล่อมากขอบคุณครับไอตอนแรกคือวันนี้ไปงานของมิสทีนมาแล้วแล้วเจมเอาผมลงแต่ว่าพอถึงห้องเจมเอาผมขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวสิวขึ้นก็เลยเสยผมแต่ตอนนี้มันก็จอ,อกเขียวๆเหลืองๆนิดนึงอยากได้เครื่องหมายแล้วว่าจะได้เปิดเพลงได้เปิดไหมมันมันจะปิวไหมปิวแหละ ก็ไม่เปิดอีก่าใช่ครับจริงๆคืออยากให้ทถวพี่ป้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ and hi everyone how are you today ใครดูอยากเล่นกับอนนท์แล้วบ้าง EP ห้าแล้วใครอยากดู EP หกแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่เจมสวัสดีครับน้องปาร์คเป็นแฟนคลับเกาหลีครับ Hi เอ่ออาโยเซียชอนอุนแจมีดะอ้าวคุณเนทว่างแล้วเหรอครับพี่จุงจริงสวัสดีครับดูแล้วเป็นไงบ้างชอบกันไหมครับนี่คือตอนแรกอ่ะก็กล่าวว่าแบบเออ EP นี้คงแบบไม่ความดังขึ้น แต่พอตอนที่ในอีพิโซดมาขึ้นเป็นรูปแบบใส่หูแมวก็คือความดันขึ้นคิดไม่ออกเลยว่ามันจะออกมามันจะออกมาแบบไหนแบบึงพี่เน้นนะ่จะยังไม่อาบน้ำแนะ่ ยากดูแมวหรอเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าอีพีหน้าจะปล่อยหมาหรือปล่อยแมวก่อนเพราะว่าเจดเคยพูดไว้ว่าเจดอยากเจดอยากจะเป็นหมาแบบว่าถ้าถ้า,าถ้าเบื่อเอื้อกับคิงใช่ไหมแบบแอบคบกันหรือว่าแบบมีซอมติงกันเนี่ยคิงเอไม่ใช่เจดจะเป็นหมาเดี๋ยวรอดูเลยแต่ที่คิดอยู่ในใจคือ,อยากให้หมาออกมาก่อนมันจะได้ทำใจ เพราะว่าเอาจริงอะถ้าเบิดพูดถึงซีนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่เคยใส่อะไรแบบเนี้ยคือเคยใส่หูแมวใช่แต่การที่ใส่โชกเกอร์อะไม่เคยแล้วมันทําให้เรารู้สึกว่ารู้สึกแบบตัวจะระเบิดอะเพราะว่าเราแบบเราไม่เคยเ้ยแล้วแบบมันเลยทําให้เราเขิน เดี๋ยวจอยเลยไลน์กับพีเน็ตนะครับกิวๆอะไรพี่บาร์คฮัลโหลยังไม่อาบน้ำเหรอ,อยังครับคุณอาบแล้วหรอคุณก็ยังไม่อาบปะผมเพิ่ง,ถ,งถึงเมื่อกี้เลยคุณถึงก่อนผมเพราะว่าบ้านคุณใกล้ทำไมถึงยังไม่อาบน้ำครับทำอะไรอยู่ผมต้องเล่นกับแมวผมก่อนนะครับโว้ยส,สงสารชูชูอะ่ะทำไมอ,ะอ่ะอ้าว มันซึมปะไม่ซึมอันเป็นไรฮะดูู่ทำท่านี้คืออะไรอ่ะมีความสุดสุดสดคืออะไรฮะทำไปยี่จู่ๆคนหนึ่งทำท่านี้อ่าลองเซสกล้องมาลองดิเทสกล้องดพี่พี่เกมเขามาคิดถึงแล้วแล้วชูชูไม่ได้งอนเสร็จแล้วชูชูงอนปลาเขาจะงอนป่าได้ไงเขาในรถท้องใบมีมีปะป๊าคนเดียวคุณ ชูแต่แต่ว่านี่ก็เข้าใจนะเพราะว่าแบบการที่พาแบบน้องไปทำเหมันมันจะทำให้แบบน้องไม่เกิดโรคอืมใช่ตอนนี้ก็คือกินจากโปรติกินแบบกินไม่กินบางอย่างสุดท้ายเหมือนกับไปอยู่กับคนอื่นนะเขาเขาบังคับให้กินใช่ไหมน้องก็เลยกินเลยก็คือแบบกินง่ายขึ้นกว่าเดิม,มก็ดีนะเพราะอยู่กับป๊าป๊าตามใจจริงอ่ะเคุณทำอะไรอยู่เนี่ย เพิ่งถึงห้องเมื่อกี้เลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์ไอจีนานแล้วก็อยากจะมา,าไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็พูดถึงอ,อยากเล่นกับอนุนอีพีห้าที่จะไปอีพีหกแล้วก็แบบพูดเกี่ยวกับเรื่องสีผมเนี่ยทุกคนคิดว่าพี่เนทแบบควรย้อมผมสีไหนเพราะว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมล่ะจริงๆอยากให้คุณย้อมข่าวนะแบบข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม,ไม่รู้เลยไม่รู้ว่ามันจะยอมได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ มีเวลาไปย้อมหรือเปล่าเพราะว่าทางานทุกวันเลยครับสรุปก็คือพอย้อมเสร็จปุ๊บมีถ่ายเพิ่ม <laughs> เติมก็คือต้องไปย้อมทํากับก็ <laughs> <laughs> อาจจะยังอาจจะยังไม่ยอมครับผม, <laughs> ผมเพราะว่าจะไปอาจจะต้องทํางานอ่ะไม่ไมีไม่มีเวลาไปย้อมเลยอื <laughs> แต่ว่าแบบไปพี่ในคนมาตัดผมอะ่ะ <laughs> ผมยาวมากผมยาวแค่ไหนก็แม่ไม่ได้หรือเ่า <laughs> มาใจคุณไม่อยู่หรอก <laughs> หรืออะไรนะทำไมเล่นมุกแบบนี้อ่ะเออจริงได้ยินจังยังไม่รู้เธอคนนี้คุณเจมส์สุขามงคลคุณอะไรลุะคุณคุณากรสุทธิกุลผมมาพูดถึงคุณนะทำให้ผมค่ายเผลไม่คือตอนนั้นตอนที่เราไปงานใช่ป่ะทุกคนก็พูดแบบว่ากุลกุลหมดกุลกุหมดใช่ทุกคนเอาให้ผมค่อยเผลค่อยเผลค่อยเผลมหน่ารักเปล่าไหน ใครถ่ายให้อ่ะฮพนักงานถ่ายให้สิอ๋ออันนี้คือเค้กก้อนจริงแล้วก็ใช่คือเค้กก้อนจริงเป็นเค้กที่แบบว่าที่หลอกเจมไม่ได้หลอกเรมคิดว่านี่หลอบกุ้หน่อยเข้เใตรงปะเรคิดว่าไอ้เค้กก้อนนั้นอ่ะเป็นก้อนจริงเลยถ่ายลงอ๋อไม่เอาเอาตรงก็เดี๋ยวไลฟ์ฟังคือตอนแรกอ่ะที่ซื้อเค้กที่เซเว่นให้เนี่เพราะว่า คืออยากให้เค้กเป็นคนแรกใช่เหมือนกับอยากให้คือวันนั้นเหมือนกับวันนั้นอ่ะมันก็ไอ้เค้กคือคนแรกไม่คือ,ว,อควันนั้นอ่ะกลางคืนอ่ะก็คือจะถึงวันเกิดคุณแล้วไงตอนที่ซ้อมเต้นเชียร์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแต่เค้กที่เราทําไว้อ่ะมันน่าจะต้องให้อีกวันนึงก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวไปซื้อเค้กที่เซเว่นให้ก่อนละกัน<อ>แต่เราไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่าเจมจะคิดว่าเป็นเค้กที่ทําให้เพราะว่าเจมเป็นเห็นเคยใช่ไหมล่ะไม่คือเจมอ่ะไม่ไม่คือเจมเห็นแต่ ไม่เจมแบบว่าเจมเห็นแต่เจมไม่รู้ว่าเค้กก้อนนั้นอ่ะคือเจมรู้ว่าแบบเออมันคงจะเป็นเค้กที่พี่เคยทำแต่ว่าเจมอ่ะไม่รู้ว่าเค้กที่พี่เนเอามาให้อ่ะคือมันเหมือนกับแบบว่าเจมรู้อยู่แล้วว่าเออพี่เคยทำก้อนนึงแล้วพี่ได้ทำก้อนหนึ่งไลก้อนี่พี่เนทเอามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นก้อนของพี่เนตไงอ๋อไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้คิดไม่ได้คิดด้วยแต่ทีเนี้ยพอคุณบอกคุณบอกวไม่แมวมันเดินมาแล้วปกติว่าพอคุณพูดผมก็อ๋อเลยเออ แลว่าเจมสต้องคิดว่าอันนี้เป็นของรี่ที่ทําให้ก็เลยก็เลยสมรอยเลยแรงมากนี่ทําให้ดีใจไม่แต่ผมผมมันก็ไม่อยากโกหกหรอกแต่ว่ามันมันก็ต้องยอมโกเพราะว่าที่จะได้แบบเออจะได้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยชูแฮปปี้เบิร์ดเดย์พี่เจมส์เหน่อยเลยตาตึงมากชูมองใครอะ่ะโอชูมือแบบนี้เลยเหรอแต่เดี๋ยวนี้ชูเขามองกล้องเก่งขึ้นนะคุณหแบอบกเวลาจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาก็มองกล้องนะไม่เห็นดูแบบมองแองเหแบบมอือนแบบกัแบบที่พี่เดนพูดเลยดูสี เหมียวเหมียวเหมียวอืมอืมมันใช่จริงจรายงอนปลาแล้วเหรอลูกเขาไม่เคยงอนปลาครับดูมองเออใส่้ายปลาใส่ร้ายปลาดูมองหน้ามาทำไปก็เพราะว่ารักหนูนะชูจะบอกว่าพี่เจมเขาเล่นกับแมทูตัวได้แต่เขาบอกว่าเขาไม่เล่นกับหนู ก็หนูไม่เล่นก็อย่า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 จะไปต่อยจะมาต่อยเมื่อกี้เออมาเรียเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยชูมาสิเว้ยแล้วแบบสีผมเจนกับสีตาน้องคือเหมือนกันเลยอ๋อไม่เหมือนไม่ยังเหมือนหน่อยจ้ะแมวตัวนี้เนี่ยบางสิบัางปลาทำไมชู มันวอลแวร์เก่งนะดูดูเขาดูโอ๊ไม่ได้โจ้าเจ้าเ้าเจ้เซ้าเจ้าเจ้าไ้ไเ้เซ้เจ้เจ้า้าเจ้เจ้าเเ้า้าเเ้เจไา้า้านจเ้าจไเ้าเจ้้เจ้าจ้เจ้า้เจนาเ้เจ้จ้าเจเน้้าก ใครหน้าก่อนมีช้ยอยอื่นไหมดูเขาว่าพวกเราไม่น่ารักอะมีช้ยอยอื่นบ้างหมดหมด,หมดทานหมดแล้วทานหมดแล้วนี่ครับทานหมดแล้วทานหมดแล้วว่าแต่ดูชูตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะนใหญ่ตัวแบบดูแบบดูแบบว่าดูเป็นหนุ่มอะแต่ว่าติแมวแมวไม่ค่อยไม่ชอบให้อุ้มอย่างนี้นะแต่ว่านี่นี่นี่ฝึกมันตอนเด็กตลอดเพราะนี่เป็นคนที่ชอบอุ้มแมวแบบให้มันแบบนแบบนี้มันก็เลยชินใช่ไหมล่ะใช่เลยชินโอ๊ยจริงๆนี อยากแบบชวนแบบพี่ๆชาวออฟฟิศเราอะไรมากแบบพี่ปาร์คหรือว่าคนๆอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบวันไหนดีอะเดี๋ยวนัดวันกับพี่ๆเขามาันใช่แบบอยากแบบอยากมาคุยกันนะแบบอยากมาคุยกับว่าเออแบบตัวเราแบบว่าเล่นเป็นแบบนี้เป็นยังไงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยดีจริงอยากคุยก็จริงนะเราดีนะนี่ก็ว่าดีเดี๋ยวเอาจะรับเสนอเขากันพี่บว่าพี่ปาร์คยังดูอยู่ไหมครับแบบว่าใครยังดูอยู่ไหมครับพี่ปาร์ค หรือยีนหรือว่าพี่มาร์คโทมัสแบบอยากคุยอเพราะว่าแบบตั้งแต่ซีรีส์จบเราก็ทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกันยังไม่จบครับหนูอ๋อไม่แบบถ่ายไงแบบตอนอตอนเอ,อตอนที่ปิดตอนที่ปิดกล้องไปแล้วอ่ะเพราะว่าต่างต่างคนก็ต่างมีงานชูอีพ <EP 6, S 2> ีหกคุณไหนไหน,ไหนลองพูดดิอีพีหกมันจะ เราจะเขาจะได้ดูอะไรมัง่งโอ้เอาจริงวนะคือคือไม่รู้ว่าแมวจะออกมาตอนอีพีหกแต่ตอนที่เห็นอ่ะก็คือรู้สึกช็อกช็อกที่แบบว่าเขาถ่ายแบบเขาเอาตัวอย่างขึ้นแบบเป็นรูที่เจมใส่ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหูแมวช็อกเกอร์ปะใส่โช๊กตอกอใช่ใส่แบบใส่ช็อกเกอร์ก็ใส่หูแมวเจก็คิดแค่แบบว่าเออไอตอนที่เราเราเห็นว่าแบบ ที่แบบว่าทําท่าแมวแมวเดินอะ่ะเราก็เฮ้ยมันแมวออกมาแล้วแต่ไป <c oughs> <c oughs> แต่พอตัดมาปุ๊บแบบเป็นรูปที่ใส่หูแมวเลยก็รู้สึกแบบเฮ้ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเออก็พอที่จะนึกออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็อยากแต่น,นีรู้สึกชอบนะเออนี่ตอนตอนเราไม่รู้ว่าเราตัดออกตัดตัดออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนถ่ายนี่ชอบตอนที่แบบอืม ชอบชอบสับสับสับ EP หกใครยังเห็นที่เนตใส่หูแมวบ้างครับคุณผมเขาเห็นกันหมดแล้วครับไม่มันต้องใส่อันนั้นด้วยจริงๆว้ยนี่คือใส่หูแมวยังพอได้แต่ใส่อันนั้นก็คือแบบมันจริงๆมันจะมันมีความรู้สึกที่พอใส่ปูแล้วเราจะรู้สึกเฮ้ยแบบกไ็ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้พอได้แต่งมันก็รู้สึกเออมันก็ เปิดอีกโลกจริงเหรอจริงๆแค่เส้นนั้นอะใช่ว่าถึงว่าอินเนอร์คุณสุดๆไปเลยโอ้ยทำหน้าแบบนี้แสดงว่าอยากใส่เดี๋ยวไปซื้อมาให้โอ้ยถ้าคุณซื้อให้ผมก็ใส่ให้ดูอะแต่ใส่แค่ให้คุณดูนะแม่อะไรเดี๋ยวผมถ่ายไว้แล้วให้คนอื่นดูด้วยงนะั้นต้องต้องเอ้ยถอด e อียร์นี่เจมเห็นพี่พีนสใส่เอียร e ์ครับแล้วตอนที่เจมกลับมาห้องอะเจมแบบเฮ้ยเอา้า เราใส่เยี่ยมค่ะเอาชูชูไปทําอะไรอ่ะชูชูนั่งเฝ้าปลาเขานั่งเขานั่งเฝ้าปลาไม่รู้เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นเห็นบ้านมองมองชูเขาเป็นเด็กฟ้าร้านนั่งฟังเฝ้าปลาชูตลกบมือนมองกล้องนุ่มๆนี่เหนื่อยใจวะตลกเราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วล่ะชูชูเราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วจริง อันนี้คือใครโชูนี่คือคือตอนตอนที่อยู่ในกล้องอะมองนะแต่ตอนที่ไปเจอก็คือแทบจะเดินหนีแท้จะมูิแทบจะเขาโหเขาขู่คนเนื้อู่ด้วยอนตอนนี้เขาหน้าทีใส่ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเขาไปทำหมันจริงของการที่แบบว่าน้องทาหมันมันทาให้นิสัยน้องเปลี่ยนหรอไม่รู้เหมือนแต่ว่าก็ยังพ่อเหมือนเดิมนะแต่ว่าแค่แบบน่าจะนี่เดี๋ยวจะพาไปเจอไงหลายคนเยอะๆเพราะว่าน้องจะได้ชินกับสองน้องจะได้ชินกับคนแบบท่างนหลายคน โทออินเอ์อินเนอร์จะชูก็คือแบบมองเจ็บแตคือมองเลยแต่งว่าเออใช่วันพรุ่งนี้งานวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่เออไม่รู้พรุ่งนี้มันเป็นงานเปิดหรืองานิดเออเป็นงานงานเปิดหรืองานปิดเราสามารถบอกได้ไหมก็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 ได้ละมั้งได้แหละได้แหละ ไม่คือพวกเราเหมือนกับมีสัมภาษณ์อย่างงี้ที่ไอชิแบบเออใช่อ๋อใช่มันก็มีนี่เพราะว่าเราแชร์สตอร,รี่ไปแล้วปะใช่วันนี้ใช่ใช่แล้วเหมือนกับน่าจะมีสัมภาษณ์เนี่ครับผมสัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติใช่ตื่สื่อสื่อต่างชาติก็เดี๋ยวติดตามด้วยนะครับผมว่าจะยังไงอะไรใช่ก็ เอาจริงวันพรุ่งนี้เราก็ตื่นเช้ามากเดี๋ยวเจมส์กบว่าเดี๋ยวจะอีสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปละได้ก็นี่ยเดี๋ยวไปแล้วพอน้องเจมส์แล้วจะไปคุยกับแฟนขฟงเจมส์ไม่เดี๋ยวเจมส์ก็ไปเหมือนกันนี่อยากให้เห็นนะว่าแอบไปเล่นเกมอีกมันไม่แอบจะเล่นเดี๋ยวมันจะเล่นเหมือนกันแต่คุณคุณน้าอะไรวันนี้ไม่ตั้งใจเล่นเลยนะวันนี้คุณเน็ตผมมันไม่ดีไม่โอ้ผมกูสาเล่น ฝึกเล่นตรงใหม่แหมที่คุณเน็ตเน็ตเน็ตอ่ะดีแต่แบบทำนู่นทำนี่ไม่เล่นเกมไม่เห็นว่าเลยแค่เรียกชูก้าชูก้ารูนทำสิชูก้าชูก้ารูนเอาหัวใจเธอมาเร็วนี่ทำแล้วนี่ฮะทำแล้วไม่หรอชูก้าชูก้ารูน เอาหัวใจเออมานะเอาจูเนี่ยติดไอกวีเดียอเนี่ยแล้วคือขำมากแบบเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบคือตอนแรกแบบพี่เน็ตไอแล้วคือเหมือนกับจะต้องพูดอะไรอยู่อ่ะทุกคนเคยได้ยินเสียงรถโรบอเตอร์ใส่ปะตอนที่แบบจะสตาร์ทเครื่องอะพี่เนี่ยจะพูดแบบเดี๋ยแบบจะพูดอะไรสักอย่างอีกอะแล้วจะพูดแบบอืมเยอะแบบอื้ะ มันเหมือนกั้นไว้อะเราไม่อยากกั้นไว้แบบใช่แบบเจไปกินข้าวอย่างเงี้ยเนี่ยนอกจากนี่นี่นี่คือสึกว่านี่คือไม่ได้เป็นอะไรนะครับทุกคนแค่เหมือนกับไอแห้งโค้ดจีนก็เป็นเหมือนกันหรือว่าเป็นเพราะเรากินแบบพวกของทอดเยอะวะไม่ไม่น่าจะนี่นี Gym. ่สือว่าน่าเป็นเพราะผู้เขาเรียกพีเอ็มด้วยครับผมแล้วก็เป็นอุบัติด้วยใช่แล้วพอนี่ก็กินยาแล้วก็ตรวจโควิดแล้วก็ไม่ได้เป็นไม่ได้อะไร ใช่อ่ะผมเจมว่านาจะเป็นเพราะว่าฝุ่นนี่แหละไม่เพราะไม่มีคนดูแลด้วยแหละชูก้าชูก้ารูนมุกของเธอเมื่อกี้อ่ะขอ<ม>เอามาเล่นนะไม,ไม่ได้มุกเขา <c oughs> ก็คือพูดจริงเธอนี่เธอจะบอกว่านี่เขามีได้นี้ด้วยแฟนคลับให้มาใครมิงกไูไม่ไม่เมื่อกี้เรียกเธอกกับใครงงมาก ไม่เธอกับคำข้างหลัง<อ>พี่เน็ต<อ>น้องเจมส์ครับน้องเจมส์พี่เน็ตนี่ซื้อไอ้เหม่งมีแฟนคลับให้มาด้วยครับมีชอบมากน,นี่นี่ก็ถ้าถ้าเออเขาอยู่วงไหนนะเจมส์่เวน้นจับมย์คนครับผม <จะ S 1> นี่ผมอยากจะแบบไปไฮทัชกับเขามากทุกคนถ้าถ้ามีงานไฮทัชที่ประเทศไทย,ทยบอกผมเลยนะจะไปไฮทัชกับเขาเหรอใช่แต่ผมเอแ้แต่แต่แต่พี่เน็ตก็ร,รู้สึกว่าแบบถ้าไปคนเดียวก็จะเงาเงาอ่ะต้องหาคนไปด้วยแหละ เดอะเราจะว่างไหมก่อนแหมคุณมีเพื่อนไปเยอะแยะผมไม่จำเป็นหรอกมั้งไม่หรอกผมจะเชิญลยนะเศร้าอ่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ก็ถ้าไปก็อยากให้แบบอยากชวนไปเพราะว่าหนึ่งไม่เพราะว่าเหมือนกับคุณก็ชอบฟังเพลงเกาหลีไงเศร้าทั้งชีวิตทางานเศร้าชวนเราไปเปล่าุณกินคนเดียว อย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์คุณข้าวกินคนเดียวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวซื้อกับข้าวไปกินนะคอนโดกันข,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 ข้างล่างข้างล่างคอนโดกินกับพี่พี่พี่ข้างล่างแต่ว่านี่ชอบเพลงเซเว่นทีนตั้งหลายเพลงจริงๆมันเซมันเซมันเซช่บออดออตไงเต้นดีเต้นดี คือไม่แค่เป็นลายฮอตฮอตฮอตโอ้ยขนขนแมวบินบินวอนเลยไ <laughs> oh, <okay. S 2> มย่คือเราเอาจักเพลงพี่เน,นเรื่องเอาจักเพลงนั้นตอนที่เราไปเกหาหลีะที่เรา,เราโดนทำโทษแล้วก็เพลงอ oh, ๋อให้เฮอตใช่ไหม <laughs> <laughs> แต่แบบว่าก็นั่นแหละก็ต้องดูก่อนว่าวันตอนไหนแต่วันนี้ก็แบบอยากจะไปแบบแต่ตอนเอ็นคอร์เราไม่ได้ไปเนาะ ไม่สิไม่ได้ไปไม่ตอนแบ็คแต่ตอนแต่เขามาด้วยนะได้ข่าวว่าเขามาด้วยที่ไทยแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะน่าทํางานช่วงนี้ทํางานเปล่าเป็นไรเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยว่ากันนี่ไงอยากอยาาอย่าไปคอนเสิร์ตนี้มากเลยอ่ะไม่เอาไม่เล่นมุกดีกว่าเล่นเลยแล้วเนี่ยทุกคนรออยากไปมากเลยคอนเสิร์ตดูมันดีอ่ะ แซวแซลแซลแซล,แลไม่ไดนาวตรงพ้าออ<อ>พี่ออฟได้ดูอยู่นะครับจบแล้วจบไม่คือเหม่งสนุกเหม่ยงย้อนกลับไปคิดดูอะก็เออสนุกดีแต่เอาจริงแบบถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทําให้เราเหนื่อยมากๆแบบไม่ไมันเออเหนื่อยมากแต่มันก็คุม้มจริงเหนื่อยมากก็คุ้มแล้วก็เป็นความฝันที่ไม่เคยคิดด้วยว่าตัวเองจะได้ไปอยู่จุดจุดนั้นอยู่ทันเดอร์โดมคุณแต่ก่อนผมอยากเป็นแบบแบบเขาเรื่องอะไรอ่ะ เอฟเลยนะแล้แบบได้ขึ้นพันเดโดมาเลยไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟน้อ่อจริงหรอจริงอันนี้คือเพลงของของเอฟครับแล้วก็คือมันเหมือนกับคือมันทุกสัปดาห์เขาจะเหมือนจะมีการร้องเพลงเปิดเนี่โหโคตรสนุกชอบมากทำไฟดู่หยมากฉันจะเป็นดาวนั่นตดาราโอเคป่ะเราวันพรุ่งนี้ต้องเจอกันตั้งแต่เช้ารีบนอน ได้ครับครับพรุ่งนี้วันนี้นอนเยอะๆนะพรุ่งนี้จะได้ใจดีกับพี่เน็ตหน่อยมันเกี่ยวอะไรต่อให้นอนน้อยหรือนอนเยอะมันก็อยู่ที่คุณทําตัวถ้าคุณไม่ไม่แกล้งผมคุณแบบอะแต่พรา่งที่ผมป่วยทาตัวน่ารักป่วยแนะ่แน่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเ็าซึมแบบซึมเป็นไก่ต้มอ,อีกอเออแต่ถ้าวันไหนทุกคนแต่ถ้าวันไหนที่ผมซึม,ซมๆเขาจะแบบดูแบบเป็นห่วงมากเอ็งก็แบบมันมันแบบมันคิดคิดไม่กี่อย่างคือแบบป่วย เดี๋ไม่ก็แบบไปเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดีมาอะไรก็ใช่สิผมก็เป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตคุณอะไรไม่เป็นเรื่องที่ดีไงที่อยากเข้าใจกิ๋วก็ใช่แหละที่อยากไปทำงานไงนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สายเลยพรุ่งนี้จะแบบอุ่นน้อนี่โอเคบายบายไปนอนแล้วได้ครับเอาชัวร์บายบายหน่อยโจ บาย y e b y ยวบายเดี๋ยวบายยบายบายบายฟยบายบายครับบนยะอย่าโมเล่นเกมได้ครับบายบายอ้ยนกหน้าบายบายพอเจอกันวบแล้วก็วันพุ่นี้ถ้าาเออถ้าเบื่อมีเทนก็ฝากเล่นเทนในทวิตเตอร์กันเยอะด้วยนะ ไาไปครับวันนี้ยบาย